สวัสดีครับดูชมมา วันนี้ก็เราก็อยู่ที่ต้นมะเดื่อนะครับ ดูครับโอ้โห ลูกมะเดื่อกำลังโอ้โหติดเยอะเลยนะครับ ต้นนี้โอ้โห อร่อยมากเลยนะครับคุณผู้ชมรสชาติแบบว่า นุ่มครับหวานครับแล้วก็อร่อยนะครับ ดูครับโอ้โหกำลัง กำลังออกผลกันเลยนะครับโอ้โหดู บางลูกก็เริ่ม จะเก็บกินได้แล้วครับ ออกแดงๆแล้วนะครับดูครับคุณผู้ชมโอ้โหติดเยอะมากปีนี้ติดเยอะมากเลยนะครับ นี่ต้นมะเดื่อก็ มีสองสายมีอยู่ประมาณสองถึงสามสายพันธุ์นะบางต้นก็กินได้แล้วก็บางต้นก็กินไม่ได้ก็มีครับคุณผู้ชม มันจะมีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะครับดูคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นลูกใหญ่ มันก็เลยกินได้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าลูกเล็กนิดเดียวประมาณนี้ก็กินไม่ได้คุณผู้ชมแต่ว่านี่ลูกมันใหญ่ครับไซส์ใหญ่ แล้วก็ มันก็เลยกินได้คุณผู้ชม ไส้ในของมันบาง บางต้นก็กินไม่ได้ก็มีนะครับแต่ว่าต้นนี้กินได้นะครับอร่อยแล้วก็โอ้โห นุ่มหวานอร่อยสุดๆครับคุณผู้ชม ดู ดูดูลูกมะเดื่อครับ ต้นนี้ รับรองว่าอร่อยสุดๆเนี่ยคุณผู้ชมดูขมุนนุ่งก็เริ่มกำลัง ออก แดงๆนิดนึงแล้วคุณผู้ชมใกล้จะเก็บกินได้แล้วนะครับ แต่ว่า กว่าจะได้เก็บกินก็มันจะมี แมวป่าเอ่ย กระรอกเอ่ยนกเอ่ยอะไรมากินเสียก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเก็บกินก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เก็บกินนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ปลูก ไว้ปลูกแซนไว้กับสวนกาแฟนะครับครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นสวนกาแฟอินทรีย์นะครับ แล้วก็ ต้องรักษาป่าด้วยคุณผู้ชมมาดูครับโอ้โหต้นก็ โอ้โหเขียวกระเจี๊ยบคุณผู้ชมอือ โอ้โหอากาศโอ้โหสดชื่นนะคุณผู้ชมอือโอ้โหสูบ ลมหายใจได้ได้แบบว่าเต็มปอดเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามีออกซิเจนครับโอ้โหออกซิเจนอากาศบริสุทธิ์ครับคุณผู้ชมดู นี้ปีนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปประมาณเฉพาะส่วนนี้คุณผู้ชมประมาณร้อยกว่าต้นนะครับแต่บางต้นก็ เริ่มที่จะออกยอดใหม่แล้วนะครับแต่ว่าบางต้นก็กำลัง จะจะดีขึ้นเรื่อยๆครับจะโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่านี้ ปลูกไว้ ประมาณ อันนี้ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าที่อื่นมัน ไม่ได้ ปลูกตั้งแต่เนิ่นๆก็เลย ยังโตไม่ทัน พวกต้นนี้นะครับต้นมะเดื่อพวกนี้นะครับดูครับ อันนี้คนอาขาเขาเรียกว่าต้นสีปูนะครับแห่สีปูบัวโจ้แล้วก็มาเยอะเนี่ยนะร้อย โอ้สีปูบัวบัวนะน่าขึ้นเสียเยอะเนี่ยตรงอะไร อ่ะเดือจากไงเจียเจือช่วยช่วยอ่ะเจือ เธอนั่นนะจอจอมาแค่นี้อ่ะเจือคุยไงเบียเบียเลยอีตรงอ่ะน่าขึ้นเสียเยอะเนี่ยบัวนะร้อยตรงอะไรสีปูงอะไรจากเนี่ยจีเลยบัวไงอย่างนี้มาจากเนี่ยจีเลยเออบัวน่าจากเนี่ยก็มาอย่างนี้เอ้นี่อ่ะเดือจากมาเกเลยนี่ หอข้ามไงน่าโหจ่าละอาจีละเนี่ยจะจีอ่ะอย่างเงี้ยน่าเพียอีเราเมื่อเราละละจ่า个อย่างเงี้ยก็บ่น่าตรงอะไรยกคือ ยกคือ咩เฮก็น่าสิปูบ่ก็เฮขอน่า อืบ่งอ่ะบ่มสิเดแม่อย่างเงี้ยก็บ่น่า你บ่จ่าเนี่ยเดอย่างเงี้ยเอ้อนี่สมบ่น่ามาจ่าเนี่ย个อย่างเงี้ยน่ารอแฮ สิปูงอะไรมาม่าไงเยมาม่า น่าสิกูจียมีคาถา个อย่างเงี้ยน่ารอแฮ ดูครับอันนี้ก็เป็นต้นมะเดื่อนะครับแล้วก็ ต้นไม้ป่าอื่นๆอีก หลากหลายชนิดครับดูครับดูฝั่งโน้นครับโอ้โหมีต้น ต้นไม้ป่านะครับโน้นก็เป็นต้นมะเดื่อเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า ต้นโน้นมัน กินไม่ค่อยได้ครับคุณผู้ชม ดูครับคุณผู้ชม ต้นนี้ก็กินไม่ได้นะครับกินไม่ได้ ดู เล็กๆนิดนึงครับเพราะว่าข้างในมันไม่มีไส้นะครับถึงแม้ มีไส้ก็กินไม่ได้คุณผู้ชม ดู ระหว่างใบต้นเมื่อกี้กับต้นต้นต้นเมื่อกี้กับต้นนี้มันแตกต่างกันคุณผู้ชมเพราะว่าต้นนี้ใบมันจะเล็กเป็นพิเศษแต่ว่าต้นเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น มันจะใหญ่นะใบมันจะใหญ่มาก ดูครับคุณผู้ชม นี่กับกาแฟอินทรีย์รักษาป่านะครับก็เลยต้องปลูกต้นไม้ไปด้วยนะครับคุณผู้ชมดู แล้วถ้าเกิดว่าปลูกต้นไม้ไปด้วยมันจะเป็นไม้ร่มเงาคุณผู้ชม ต้นกาแฟก็จะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ แต่ละเม็ดแต่ละลูกที่ ได้ผลผลิตก็เต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยนะครับ ดูครับแล้วก็รสชาติอย่างหนึ่งมันจะออกแบบธรรมชาตินะครับก็เลยมันจะจะอร่อยเป็นพิเศษนะครับดูครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเก็บเป็นรอบสุดท้ายนะครับก็ จะเก็บทั้งสามสีแล้วนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ก็เป็นมีทั้งมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าจะเลือกเฉพาะเม็ดที่กำลังสุก เอาเฉพาะที่เม็ดสีแดงเท่านั้นคุณผู้ชมดูครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ต้นมะเดื่อนะครับเพิ่งลงปลูกปีนี้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเมล็ดพันธุ์ก็ไม่ค่อยมีครับถ้าเกิดว่านกเอ่ยกระรอกเอ่ย แมวป่าเอ่ยอะไรเอ่ยเขามากินแล้วก็ ขี้ทิ้งไว้นะครับแล้วก็เม็ดมันก็จะขยายพันธุ์ของมันเองนะครับเราก็ ขูกจากที่นั่นแล้วก็นำมาปลูกที่แปลงกาแฟนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ก็เป็น ต้นมะเดื่อนะครับเพิ่งปลูกปีนี้ครับคุณผู้ชมดูครับ กำลังโหใบใหญ่นะครับคุณผู้ชมหืม เริ่มที่ กว่าจะโตเหมือนต้นเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมต้องใช้ระยะเวลาประมาณสิบ สิบกว่าปีนะครับคุณผู้ชม ดูครับอือหือ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่านี้ก็ ปลูกไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับต้นนี้ก็ โตเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ลูกของมันก็ยังกินได้ครับคุณผู้ชมมีบางต้นที่กินได้แล้วก็ มีบางต้นที่กินไม่ได้ครับคุณผู้ชม อย่างต้นนี้ก็กินได้นะครับ มันจะออกอยู่ที่พื้นนะครับ ลูกของมันนะครับคุณผู้ชม ดู ภาษาไทยเขาไม่รู้ว่าเรียกชื่อว่าอะไรนะครับแต่ว่าภาษาขาเขาเรียกว่าซีกูนะครับ เอออันนี้น่าซีกูบ่ช่วยกับอย่างเงี้ยนะหรอ ซีกูบ่น่าอยู่ดื้อไม้ อาบ่มือขาช่วงรวยของน้ำงาอย่างเงี้ยนะหรอกาแฟบ่รขาช่วงรวยหน้างานในชั้นเหนือดูน่า อยู่จียอบ่แน่น่าตรงอะไรอยู่จียอมาแพ้นี่หอหน้ามือก็ดูอย่างงานชั้นเหนือดูน่าสีปูสีกูเธอหรอเมื่อรวยรออย่างเงี้ยเรื่องอะไรสีกูบ่ให้บีแดกอย่างเงี้ยนะหรอ ดูครับต้นนี้ก็ แผ่พื้นที่ไปกว้างนะครับก็เลย ผมเลือกชนิดต้นไม้ชนิดนี้นะครับเพราะว่ามัน เป็นไม้ร่มเงาชนิดแบบว่าที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ ดูครับต้นนี้ก็โอ้โห ถือว่าใหญ่ครับใหญ่ ดูครับลักษณะลูกของมันก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสุกแล้วมันจะออกแบบสีแดงๆครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ยังไม่สุกนะครับคุณผู้ชมดูครับ อันนี้คนอาขาเขาเรียกว่าซีกูนะครับ ดูครับไม่รู้ว่า คนในเมืองเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับคุณผู้ชมนี้ สามารถนำไปกินได้ครับรสชาติโอ้โหแบบว่าอร่อยนะครับอร่อย ดูครับ ตอนนี้อายุต้นนี้ก็ประมาณ หนึ่งปีแล้วคุณผู้ชมก็เริ่มโตประมาณนี้แล้วนะครับดูครับ อันนี้ก็ปลูกนะครับปลูก เพื่อที่จะเอาเป็นไม้ร่มเงานะครับดูครับดูฝั่งโน้นก็ อันนั้นอันนั้นก็ ปลูกไว้หลายปีแล้วคุณผู้ชมดูครับ เอาเป็นไม้ร่มเงานะครับแล้วก็ยังสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับ ทุกคนนะครับดูครับ ดูครับต้นนี้ก็ คาดว่าน่าจะตายแล้วคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้นมะเดื่อเหมือนกันนะครับดูครับ เอามาปลูกปีนี้ครับดูครับคุณผู้ชม นี้คาดว่าน่าจะตายนะครับคาดว่าน่าจะต้องมาปลูกซ่อมนะครับคุณผู้ชม ดูครับ แล้วต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ป่าเหมือนกันนะครับที่ผมนำมาปลูกปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เป็น อายุของมันก็ประมาณสองปีนะคุณผู้ชมดูครับ เริ่มที่จะสูงแล้วนะครับดูครับคุณผู้ชมดู ดูครับถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นไม้ไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอากาศมันก็จะบริสุทธิ์อย่างเงี้ยครับ ได้อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีนะครับคุณผู้ชมดูครับนี่ก็เป็นต้นไม้หลากหลายชนิดครับมีทั้งพืชผล การเกษตรก็มีนะครับไม้ไม้ผลอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ อะโวคาโดเอยเชอร์รี่เอยลิ้นจี่เอยอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับคุณผู้ชม มี ต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับดูครับ มองไปทางไหนก็เขียวขจีนะครับ ตอนนี้ก็เดือน กุมภาแล้วใกล้จะปลายเดือนกุมภาแล้วครับตอนนี้ก็โอ้โหดูครับ เขียวขจีครับมองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวนะครับ ดูครับเรา ไม่ได้ทำลายต้นไม้หรือว่าป่าไม้นะครับ เราก็ จะสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมาครับคุณผู้ชม เพื่อที่อนุรักษ์นะครับแล้วก็ จะทำสิ่งแวดล้อมให้ดีนะเพื่ออากาศบริสุทธิ์หรือว่าเพื่อลมหายใจที่ดีของ ทุกคนนะครับคุณผู้ชม นี่ก็มีทั้ง ต้นมะละกอนะครับคุณผู้ชมดูครับ ดูครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้นมะเดื่อเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็กินได้ครับ มีสองต้นที่กินได้นะครับแล้วก็มีอีกประมาณสามต้นที่ยังกินไม่ได้นะครับแล้วก็ผมปลูกไว้ประมาณ เจ็ดแปดต้นนะเฉพาะปีนี้ที่ปลูกต้นมะเดื่อเพิ่มนะครับแล้วก็ ต้นไม้ป่าอีกหลากหลายชนิดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีนะครับอันนี้ก็ ปลูกไปได้ประมาณ สองปีแล้วนะครับสองปีก็โตประมาณนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ที่นี่ครับคุณผู้ชมต้นต้นนี้ครับ มันโตช้าเป็นพิเศษครับคืออย่าให้โตไวๆมันจะแผ่พื้นที่ไปกว้างครับมันจะเป็นไม้ร่มเงาแบบว่าโอ้โหชั้นยอกเลยครับคุณผู้ชม ดู ต้นนี้ก็ปลูกไว้ประมาณสามปีแล้วนะครับยัง ยังโตแบบว่าไม่ทัน ชนิด อื่นนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ก็ประมาณสามปีแล้วนะครับ ลักษณะต้นก็ประมาณนี้เลยนะ คนอาคาเขาเรียกว่าต้นสีกูนะต้นสีกู แต่ไม่รู้ว่าคนในเมืองเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้ก็อยู่กับต้นอะโวคาโดนะครับต้นอะโวคาโดต้นนี้โตไวมากเลยนะครับคุณผู้ชม ดูครับอันนี้ก็ ปลูกไว้ประมาณสองปีแล้วคุณผู้ชมสองปีแล้ว คาดว่าปีหน้าปีไหนก็คาดว่าจะได้ ผลผลิตแล้วคุณผู้ชมดูครับ ต้นแบบว่า สวยครับสมบูรณ์ครับดูครับ ดูอันนี้ก็เป็นต้นไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยครับดูครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนกนะครับโอ้โห ดูถ้าเกิดว่ามีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้หลากหลายชนิดก็ นกเอยอะไรเอยก็ มีเยอะนะครับ ดูครับได้ยินเสียงนกโอ้โห ธรรมชาติสุดๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดือนกุมภาพันธ์ครับปลายเดือนกุมภา จะเข้าเดือนมีนาแล้วแต่ว่าอากาศที่นี่ก็ยัง บริสุทธิ์นะครับตอนนี้หมอกเอยอะไรเอยไม่ค่อยมีครับคุณผู้ชม ดูครับอือหือนี่ก็เป็นต้นไม้ป่าเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี้ปลูกไปได้ประมาณปีกว่าแล้วคุณผู้ชมดูครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ป่า ดูครับมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ ที่ผมปลูกไว้คาดว่าผมคาดไว้ว่าจะปลูกให้เต็มพื้นที่สวนของผมนะคุณผู้ชม ดูครับห่างไปประมาณ สามถึงสี่ วาก็จะปลูกอีกหนึ่งที่หนึ่งที่อะไรอย่างเงี้ยจะปลูกให้เต็มในพื้นที่ของผมนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นต้นอะโวคาโดนะครับคุณผู้ชมต้นต้นอะโวคาโดห่างประมาณ สองถึงสาม วาเท่านั้นดูครับคุณผู้ชม ดู ถึงแม้ได้กินก็ดีครับไม่ได้กินก็ดีอันนี้ผมปลูกไว้เป็นไม้ร่มเงานะครับไม้ร่มเงาเพื่อที่จะเอาเป็นไม้ร่มเงา ให้กาแฟนะครับคุณผู้ชม ดูครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีไม้ร่มเงามันจะออกแบบสีเหลืองๆแบบนี้นะครับดูครับ ผมก็เลย จะปลูกต้นไม้ ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะมีได้ครับคุณผู้ชมแล้วก็มี ต้นเชอร์รี่ด้วยนะครับดูครับดู ตอนนี้ก็กำลังออกดอกแล้วก็ออกผลด้วยนะครับคุณผู้ชม ดูครับ ต้นเชอร์รี่ครับต้นเชอร์รี่